นะครับก็สำหรับในตอนนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการนะครับ ลงทุนกันบ้างนะครับ ลงทุนก็มาชี้ตรง Finance นะครับแล้วก็มา Binance Earn นะครับ Binance Earn นะครับเรา ผมจะแนะนำวิธีการที่มีความเสี่ยงต่ำก่อนนะครับการ Saving นะครับ Go to Saving นะครับมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ มันจะมี Flexible Saving คือการ ลงทุนนะครับที่เราสามารถถอนเงินได้ ได้ตลอดเวลานะครับ กับ Lock นะครับเอ่อ Locking Saving นะครับคือมันจะมีเวลานะครับให้เราอย่างเช่นเราต้องการที่จะล็อกเอาไว้นะครับในเหรียญ เอ เอ็กซ์ เอส นะครับมันจะมีเวลา period เวลาให้เราอย่างเช่นสิบห้าวันนะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับอัตราผลตอบแทนนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ อ่าอย่างตัวนี้เนี่ยนะครับตัว เอ่อ flexible saving นะครับมันจะนะครับ มีอะไรครับ มีผลตอบแทนน้อยหน่อยเพราะว่ามันเป็นแบบ real time นะครับ วิธีการนะครับเราก็ นะครับสมมติว่าเราต้องการที่จะปล่อยกู้นะครับในตัว Bitcoin นะครับ ปล่อยกู้ในตัว Bitcoin เราต้อง ซื้อ Bitcoin ก่อนอ่ะนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อ Bitcoin กันก่อน วิธีการซื้อ Bitcoin นะครับก็ง่ายๆเลยครับเราเข้ามาที่ Wallet นะครับแล้วก็เลือก Fiat and Spot นะครับ อพอเราเลือก Fiat and Spot แล้วเนี่ยนะครับในการซื้อเราก็แค่ย้ายเงินมาที่ Bitcoin นะครับ ย้ายเงินมาที่ Bitcoin นะครับอันนี้เงินของผมอยู่ใน ยู เอส ดี ที ใช่ไหมครับผมก็ย้ายมานะครับไว้ใน Bitcoin เอ่อ โอเค ตอนนี้เงินของผมก็อยู่ใน Bitcoin เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเห็นไหมครับ Fiat and Spot Bitcoin นะครับก็ ทีนี้เนี่ยนะครับเรามาตรง Saving เหมือนเดิมนะครับอ่า Flexible Saving นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะมีบางตัวที่อยู่ดีๆผลตอบแทนมันก็สูงขึ้นไปโดยปริยายนะครับ ก็ เราเลือกเรามาคลิกตรงนี้ครับ Subscribe นะครับ อ่าผมจะ ฝากกินดอกเบี้ยทั้งหมดเลยนะครับอ่าแล้วก็ติ๊กตรงนี้ติ๊กตรงนี้ครับ Confirm นะครับ แค่นี้นะครับก็นะครับ เราก็จะนะครับลงทุนนะครับการฝากนะครับกินดอกเบี้ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสมมติว่าเรามีอัตราผลตอบแทนมา เราต้องการให้เอาผลตอบแทนเนี่ยมาทบต้นนะครับเราก็เปิดตรงนี้เอาไว้นะครับ Auto Tran Auto Transfer นะครับอ่า ก็ผมยังไม่เปิดอ่ะเปิดก็ได้นะครับอ่ะเป็นตัวอย่างเนาะ อ่าพอมีผลตอบแทนมาเนี่ยครับมันจะเอาผลตอบแทนนั้นเนี่ยนะครับไปลงทุนต่อให้เรานะครับ เป็นดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ทีนี้นะครับโอเค เรามาดูนะครับในกระเป๋าเงินของเรานะครับ เราเห็นได้ว่า Fiat and Spot เนี่ยครับไม่มีเงินอยู่แล้วใช่ไหมครับ เงินของเราเนี่ยครับจะอยู่ตรง Earn ครับอ่าเห็นไหมครับ Earn เงินของผมจะอยู่ตรง Earn แล้วนะครับ ก็ แค่นี้นะครับก็จะนะครับ เป็นการลงทุนในตัว นะครับ Binance เอ่อ Saving เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลงทุนในตัวอื่นๆนะครับทำคล้ายๆกันยกเว้นการทำฟาร์มนะครับเดี๋ยวทำฟาร์มเนี่ยครับผมจะทำวิดีโอแยกออกมาต่างหากนะครับ ตัว Ethereum นะครับ สองจุดศูนย์ เนี่ยนะครับ staking อันนี้เนี่ยนะครับผม ไม่แนะนำให้เรา stake นะครับ เพราะว่ามันมีการล็อกเหรียญของเราเอาไว้ค่อนข้างนานนะครับ อ่าก็ Binance Stake ตรงนี้ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบ วัน ล็อก สามสิบ วัน นะครับอ่าเราก็เลือกดูนะครับอ่า flexible saving อ่ามันจะมีเราบอก saving อ่า Binance นะครับอ่า ก็เลือกดูแต่ว่านะครับ ตัว saving เอ่อ locking saving นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับจะลงทุนวิธีการเนี่ยคล้ายๆกัน ส่วนตัว DeFi เนี่ยนะครับอ่า DeFi staking นะครับก็จะนะครับจะเขาเขาบอกว่ามีความเสี่ยงนะครับกว่าเดิมนิดหนึ่งนะครับนิดหน่อยนะครับ ก็ ก็ความเสี่ยงสูงผลตอบแทนก็สูงตามนะครับ ก็ อันนี้ก็อยู่ที่นักลงทุนนะครับที่ยอมรับได้นะครับ ก็ก็ มาเลือกลงทุนได้ วิธีการเลือกลงทุนสมมติว่าเราต้องการที่จะลงทุนใน บี เอ็น บี เราก็ไปซื้อเหรียญ บี เอ็น บี แล้วก็มา stake เอาไว้แค่นี้นะครับ ก็สามารถ stake ได้แล้วนะครับ นี่คือวิธีการนะครับลงทุนใน Binance นะครับ เหมาะแก่นะครับ ต้องบอกว่า Binance นะครับเหมาะ นะครับกับนักเทรดนะครับ นักลงทุนระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวจริงๆนะครับ โอเคครับสำหรับนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผม Yo Option Trader ต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณมากครับ